ครับ กับสวัสดีคือเก่าคือหลังครับ มื้อนี้มาเบิ่งสวนครับ ให้คุณตาลาวทำความสะอาดสวนให้ครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณตาโทรบอกก็เลยได้ออกมาเบิ่งนะครับ เนี่ยอ้อยที่เฮาเหลือนะครับ ที่ไปคั้นนะครับ อันนี้เป็นอ้อยตอ 3 นะครับ อันนี้อ้อยตอ 3 นะครับ อันนี้เฮาตัดไปแล้วนะครับ ทั้งนี้ก็รอ เดี๋ยวคั้นซุมนั้นเบิดแล้วสิให้ตาลาวตัดให้นะครับ เบิ่งสภาพสวนคุณตาลาว โอ้ สุดยอดครับ ให้ลาวทำความสะอาดให้นะครับ ตอนนี้ลาวเฮ็ดแล้วแล้ว เลยได้มาเบิ่งนะครับ สวนวาสนา 2 นะครับ สวนวาสนานะครับ ให้เบิ่งสภาพอ้อย เนื้อที่อยู่นี่ 2 งานกว่าครับ อยู่ทางเส้นวัดศรีทนนะครับ คุณตาลาวทำความสะอาดให้ โอ้ ลาวเฮ็ดดีครับ เสียทางออกอย่างดีเลยครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวก็สิให้ลาวหดน้ำตออ้อยให้นะครับ ให้ลาวหดน้ำตออ้อยให้ เพราะว่าน้ำอยู่นี่มันบ่มีนะครับ ครับ เดี๋ยวผมสิมาปลูกเสริมนะครับ นี่ที่ว่างๆ เดี๋ยวผมสิเพาะปลูกเสริม ผมสิมาลงประมาณพฤษภานะครับ เพราะว่าถ้าเฮามาลงแต่หัวเนิ่นอะ เฮาสิได้ใช้น้ำหลายนะครับ ผมสิให้มันขึ้นก่อนแล้วผมสิมาปลูก แปลนดี ติดถนนนะครับเนี่ย ถนนใหญ่อยู่พุ้นครับ อันนี้ถนนรองเข้ามา ติดฮอดพุ้นแล้วครับ ยาวฮอดพุ้นแล้วครับ ตาลาวเฮ็ด ตากับยายเฮ็ดครับ ให้เบิ่งสภาพรีวิวนะครับ ผมก็สิปลูกมาเนี่ย ผมก็สิเอามาลงอีกอยู่นะครับ เพื่อผมสิเอารถมาไถนี่แหละ ไถงานนี่ออกนะครับ ไถยกร่องขึ้นจักหน่อย ปลูกใหม่ครับทางนี้ ทางนี้สิปลูกใหม่ครับ งานนี้ เบิ่งสภาพนะครับ แปลนดีครับ แปลนดี ตาลาวเฮ็ดแปลนดีครับ ตากับยายเฮ็ดให้นะครับ นี่ตาลาว ครับ บ่ทันได้ตัด บ่ทันได้ตัด เดี๋ยวสิบอกอีกงวดหนึ่งอยู่ ครับ ให้เบิ่งรอบสวนแล้วครับ จบการรีวิวสวนวาสนาเพียงเท่านี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ